รยาข้างในแล้วก็ ขี่เข้ามาแล้วก็เลี้ยวปุ๊บเข้าไปจอดข้างในเลยแล้วก็ถามเหมือนขายไอติมอะไรเงี้ย ผมก็ตกใจนะแล้วก็ ถามไปว่าเข้ามาทำไม เขาพูดเออว่าเหมือนฟังไม่รู้เรื่องนะไม่ใช่ภาษาไทยแล้วก็ผมก็บอกว่าออกไปเลยคราวหลังจะเข้ามาอีกนะอะไรเงี้ยเขาก็รีบขี่ออกไปวนออก ออกไปข้างนอก
เกิดวันไหนคะ
อ่าวันที่สิบหกครับวันจันทร์
เวลาประมาณกี่โมง
ประมาณอ่าสัก สิบเจ็ดนาฬิกาฝ่านิดนึงครับ อ่าตัวเล็กครับดำๆน่าจะขายไอติมนะมีกล่องข้างหลัง
ก็ทุกทีก็ไม่เคยมี
ไม่มีครับไม่มีอ่าจะสั่งอาหารหรือพวกไรเดอร์อะไรเข้ามาก็จะจอดข้างนอกแล้วก็บีบแตรเรียก ครับ
เพราะตรงนี้ก็เป็น
ใช่ถนนส่วนบุคคลครับ บ้านยายก็เจอคล้ายๆกันขี่เข้ามาอยู่ในบ้านเลย เดินเข้ามาเฉยเลยนะแล้วมาอย่างฝนตกอะไรเงี้ยเขาเข้ามาในบ้านเฉยเลยมาหลบฝนอ่ะ
เราไงล่ะ
หลังหน้าครับหลังหน้าอ่ะ
คือเป็นญาติกัน
ครับ เป็นญาติกันครับ
น่ากลัวไหม
อันน่ากลัวน่ากลัวมากเลยครับเพราะว่าไม่เคยเจอเคสแบบนี้นะที่ขี่เข้ามาในบ้านเราอ่ะ มันมันเหมือนว่าบุกรุก เราคิดว่าไม่ปลอดภัยนะ อย่างขายของก็บีบแตรข้างหน้าก็ได้ยินแล้วเออเราไม่เอาก็ออกไปอะไรเงี้ยอันนี้ขี่แบบวนเหมือนว่าใช
เข้ามาในรั้วบ้านเลยยั่งกับบ้านเขาเองเลย
ใช่ถ้าเกิดเราไม่อยู่หรือเราไม่เห็นเงี้ย มันอันตรายไม่รู้เขาจะ วนหรือทำอะไรต่อเราก็ไม่รู้นะครับ
บ้านเรา
ใช่ครับ ใช่ของมีค่าครับ
มีอายุ
ใช่ใช่ครับใช่ครับอันตรายมาก น่ากลัวอยู่ครับ เดี๋ยวนี้ต่างด้าวก็ขี่ขายของกันเยอะนะเห็นครับ ใช่ครับ
เข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต
ใช่ครับ ใช่ครับ มีมีแต่คนอินเดียขาย อ่าพวกแขกขายของเยอะ น่า ครับอ่าช่อครับ
ชอบเหรอ
ช่อชอช้างวางไม่อีก
ก็
ครับ
ก็ไม่ต้อง
โดนเข้ามาถึงข้างในเลยครับ
เดิมอ่ะคนเดียวกันเหรอพี่
ไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นเป็นเหมือนแขก
นานหรือยังที่ยาย
เหมือนแขกไม่นานครับไม่นานครับไม่นานนะเพิ่งบอกมานี่เองเขาบอกว่า เดินเข้ามาเลยเข้ามาข้างในเนี่ย เขาก็กลัวอยู่กลัวอยู่นะครับ
กี่ กี่วันแล้วคะน่ะ
หลายวันแล้วแต่ก็พูดให้ฟัง
ประมาณอาทิตย์นึงได้ไหม
น่าจะได้ครับอาทิตย์หนึ่งได้ คนท้องด้วยนะ
อ๋อ นี่ก็อย่างว่านะเด็กนะพี่นะ
ใช่ครับ แม่ยายบอกขายถั่ว แต่รู้สึกว่าจะเป็นชายต่างชาติทั้งนั้นเลยไม่ใช่คนไทย
ที่บอกว่ามีผู้ชายที่เดินเข้ามาในรั้วบ้านรั้วร้านเนี่ยค่ะ
เออไอ้เข้าไปเขาเข้าประตูโน่นมันมืดแล้วอะ
อ๋อมันคืนด้วยเหรอคะ
เออกลางคืนไอ้นั่นอ่ะ ลูกสาวยังไม่กลับประตูรั้วก็ไม่ปิด
อืม
ฉันก็เข้าแล้วเขาไปยืนอยู่ในนู้น
อ้าวเข้าไปข้างในเลยเหรอ
เออเนี่ยกงกงผ้านั่นน่ะ
ค่ะแล้วเป็นผู้ชายคนเดียว บ้านกี่ผู้ชายคนนั้น
ไม่รู้สิคนเดียวยังฉันไม่เห็นเราลูกสาวเห็น
แล้วยายก็คุยมันไหมว่ามันมันมันทำอะไร
ไม่ลูกสาว ลงมาลูกสาวเขาเห็นลูกสาวก็ถามว่าเข้ามาทำไม
อ่า
เขาบอกเขากลัว ถั่วเขาเปียกเขาขายถั่ว
โอ้คือหลบฝน
เออขายเปียก
หลบฝน
เราก็เลยเออเขาเข้าไปเนอะลูกสาวเข้ามาเขาก็งงเขาก็ไม่รู้อ่ะ
ก็ไม่ควรที่จะโหเดินเข้าไปอะไรสักขนาดนั้นคุณยายเนาะ
เออ แต่พูดถึงว่าคนหลบฝนเนี่ยแถวๆนี้ก็หลบได้หน้านั่นก็หลบได้
ตามชายคาอย่างเงี้ยหลบได้
อืมนี่ตรงนี้ก็หลบได้
แต่ไม่ละ เข้ามาในบ้านเกินไปนะ สมควรนะ
อืมเราก็ไม่รู้อ่ะลูกสาวเข้าไปแม่ ใครมายืนข้างในข้างในหนู
ช่วงประมาณกี่ทุ่มครับคุณยาย
ของสามทุ่มได้ไหม
ได้
ได้นะ
เออเราลันนั่น
ลักษณะเป็นไงตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ใหญ่
ยายไม่เห็นลูกสาวเห็น
โอ้โหแต่ อ๋อลูกสาวเห็น
อืม
ไม่กี่วันที่ผ่านมา
อาทิตย์กว่าก็ไม่รู้เลยนี่ลูกสาวกลับไม่กลับต้องปิดก่อน เราก็ไม่รู้เขาเข้ากันฉันเข้าบ้าน อยู่ข้างในแล้วสองคนตาใหญ่ ก็ไม่เขาเขา
ดีไม่ทำอะไรยายด้วยนะ
เขาเราก็เป็นประตูล็อกประตูแล้วล่ะแต่ทีนี้ว่าลูกสาวเขา เขากลับช้าไงเขาคอยลูกสาวเขาเขากลับมาช้า พอเข้ามาเขาพอมาถึงประตู รถเขามีไฟก็ส่งเห็นอ่ะ
แล้วคุณยายกลัวไหมในเมื่อเราก็เป็นผู้สูงอายุแล้วอยู่บ้านเองสองคนตายาย แล้วทีนี้เขาเข้าเข้ารั้วบ้านเรามันมีบ้านเราอย่างเงี้ย
ยายก็เฉยๆนะเราเพราะเราไม่เห็นน่ะแต่ก็ใจก็นึกกลัวเหมือนกันน่ะเพราะว่า เดินเข้าไปข้างใน
เข้าไปข้างในเลยนะยายนะใช่ไหม
อืมเข้าเข้าไปถึงโน่นน่ะที่เสื้อข้างในตรงโอ่งโน่น
เอาเหรอ
โ
น่ะ
โอ้โหมันเดินไปไกลเหมือนกันเนี่ย
ห
เออ
เออ
แล้วเข้าไปโน่น
แล้วยายพักอยู่ตรงไหน
ยายเขาอยู่ในบ้าน
อะไรชื่อยวน
ลำยวน
ยายยวน
ลำยวนแม่ลำยวนยายลำยวน